สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาสอนโหลดฟ้อนต์จีนใน iPad กัน ก็คืออันดับแรกเราจะต้องมีแอปแอปหนึ่งก่อน ซึ่งก็คือแอป iFont นั่นเอง พอเราเปิดเข้าไปปุ๊บภายในแอปก็จะประมาณนี้เลย ซึ่งความจริงแอปเนี้ยไม่ได้โหลดแค่เฉพาะฟ้อนต์จีนนะ แต่เป็นโหลดสำหรับทุกฟอนต์เลยแบบทุกภาษาเลยแบบเวลาที่เราไปโหลดจากเว็บต่างๆมา ซึ่งเว็บที่เราใช้โหลดฟ้อนต์จีนก็คือจะมี2เว็บซึ่งก็คือเว็บนี้แล้วก็เว็บนี้เลย อันนี้จะเป็นเหมือนของเว็บของไทยที่เขารวมมาให้แล้ว เป็นแบบรวมฟอนต์น่ารักน่ารักของภาษาจีน แต่ว่าเว็บนี้จะเป็นเว็บที่รวมแบบจากทุกภาคพื้นแผ่นดิน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแบบก็คือรวมจากหลายๆที่อะไรอย่างนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองโหลดก่อน นี่เราลองเลือกอันนี้ แล้วเราก็เลื่อนลงไป พอเจอตรงนี้ที่เขียนว่า下载地址เสร็จปุ๊บ เราก็เลือกตรงที่อันแรกได้เลย โหลดกดเลย พอได้หน้านี้ขึ้นมาแล้ว เราก็กดไปที่ข้างขวาสุดก็คือตรง普通下载ก็คือแบบโหลดธรรมดา ประมาณนั้น แล้วเราก็กด下载ดาวน์โหลดต่อเลย พอเราเสร็จปุ๊บก็กดที่มุมบนขวา แล้วเราก็กดเข้าไปอันที่เราเพิ่งโหลดล่าสุด แล้วมันก็จะเข้าไปในนี้ แล้วเราก็กดต่อไปเรื่อยๆตามนี้เลยจ้า แล้วก็กดต่อไปเลยอย่างนี้มันมี2อัน เราก็เลือกมาก่อนอันหนึ่ง แล้วก็ไปมุมบนขวา แล้วเราก็ กดเข้าไป แล้วก็เลือกไปที่ iFont ก็คือแอปเมื่อกี้นี้ เสร็จปุ๊บจะขึ้น install ขึ้นมาให้ก็กด install เข้าไปเลย แล้วก็กด 允许 ก็คือแบบยินยอมอนุญาต ก็เข้าไปเลย แล้วเสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นมาให้กวนปี้ก็คืออันนี้ก็ปิดไปได้เลย ปิดไปเลย แล้วคราวนี้ก็ไปที่ตั้งค่า เขาจะให้เราไปที่ตั้งค่า เสร็จปุ๊บ มันก็จะอยู่ตรง ด้านบนมุมบนซ้าย ก็คือตรงนี้ แล้วเราก็กดเข้าไป แล้วก็กดอันจวงด้านบนนะไปกดข้างล่าง ก็คือกดแบบอันจวงก็คือ install ก็คือดาวน์โหลด แล้วเสร็จแล้วคราวนี้เขาจะให้เราใส่รหัส ก็คือรหัสเครื่องเราเนี่ยแหละที่แบบรหัสล็อกหน้าจอ เสร็จปุ๊บก็กดอันจวงต่อไปเลย แล้วกดต่อไปเรื่อยๆเลยจ้า เสร็จปุ๊บก็กด完成เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ ก็คือแอปนี้ได้ทำการเข้าเครื่องมา เอ้ยไม่ใช่ ฟอนต์นี้ได้เข้าเครื่องเรามาเรียบร้อยแล้ว แล้วคราวนี้เราก็ให้กลับไปที่เมื่อกี้นี้อีกรอบนึงเพื่อไปโหลดอันที่เรา ยังไม่ได้โหลดอีกอันนึง แบบบางทีมันจะเป็นพวกแบบหนาบางเอียงตรงอะไรประมาณนี้แล้วแต่ที่เขาจะทำออกมา ถ้าสมมติเราแบบไม่โอเค เอ้ยไม่จำเป็นต้องเอาเราใช้แค่นี้ก็พอก็แล้วแต่เลย เสร็จปุ๊บเราก็ไป หรือบางอันอาจจะเป็นแบบว่าเหมือนตัวอักษรจีนมันเยอะเงี้ย โหลดไปครึ่งนึงอาจจะมีแค่ฟอนต์เดียว <laughs> โหลดต่อก็จะมีฟอนต์เพิ่มอะไรอย่างงี้ เอ้ยแบบตัวอักษรเพิ่มอะไรอย่างงี้หรือเปล่า แล้วเสร็จปุ๊บเราก็กดเหมือนเมื่อกี้ทุกอย่างเลย แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเจาะจงใช้แอปไหนเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นจะต้องโหลดเข้าแอป iFont กดเข้าแอปนั้นที่แบบใช้พิมพ์ก็ได้เหมือนกัน ตอนนี้พอเราโหลดทุกอย่างเสร็จแล้ว ด้วยความที่พอเราตอนนี้ iPad ก็คือเวลาเราโหลดเข้าแอป iFont เนี่ยมันก็จะเข้าเครื่องเราโดยตรงเลย เพราะฉะนั้นแอปไหนที่ใช้ฟอนต์ส่วนมากก็จะมีฟอนต์ที่เราโหลดเข้าไปร่วมด้วยแล้ว อย่างเช่นเราใช้แอป อันนี้ไอ้ Goodnotes เสร็จปุ๊บเข้าไปเราก็ เลือกพิมพ์ แล้วก็พิมพ์อะไรก็ได้ พิมพ์อะไรดี พิมพ์อันนี้หาวแล้วกัน โอเคนี่ค่ะแล้วก็คุมหรือว่าแบบเราอาจจะแบบกดออกแบบที่ไม่ใช่พิมพ์อยู่ก็ได้ ส่วนอันนี้เมื่อกี้คือชินชื่ออันที่เมื่อกี้เราใช้อะแต่แบบเราต้องดูนะว่าอย่างเมื่อกี้มันเป็นภาษาจีนอะไรเงี้ย บางอันชื่อโหลดมาก็จะเป็นภาษาจีนแล้วเป็นภาษาอังกฤษตามชื่อแรกอะไรเงี้ย ซึ่งนี่ก็คือวิธีการโหลดฟอนต์ของเรา นั่นเองจ้า มีเยอะแยะมากมายก็คือเลือกได้ตามที่แบบเราต้องการจะใช้หรือที่เราชอบได้เลย แล้วคราวนี้เดี๋ยวเราจะหาอันที่เราชอบมากมาให้ อันนี้ก็น่ารัก อันนี้จะเป็นแบบแนวแบบตัวเขียนลายมือเขียนอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็ต้องดูดีๆนะ เพราะบางทีถ้าสมมติใช้จริงจังอะไรพวกนี้ตัวเขียนก็จะใช้ไม่ได้ก็ระวังเรื่องนี้ด้วย แล้วก็เดี๋ยวเราจะหาอันที่เราชอบให้ แต่อันนั้นก็ไม่ทางการเหมือนกัน แต่มันน่ารักมากเลย ก็เดี๋ยวหาก่อน อยู่ไหนวะ อ๋อ อันนี้หน้าสองน่าจะอยู่หน้าแรก ก็ลองเลื่อนๆดูตามชอบตามแบบ ความเหมาะสมความต้องการเลย อันที่เราชอบก็คืออยู่ไหนนะ อยู่โอ้อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อันนี้น่ารักมาก เนี่ยเราก็จะใช้อันนี้ซะส่วนใหญ่เวลาแบบจดบันทึกหรือว่าอะไรพวกนี้ มันน่ารักมากเลยจริงๆนะ โอเค ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะทุกคน ก็ถ้าเราผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยด้วยนะจ๊ะ ถ้ามีคำถามอะไรก็ทักถามมาได้เลย ก็ขอบคุณที่ดูกันจบนะจ๊ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย